ทบทวนนิดหนึ่งอย่างคร่าวๆนะคะเพราะว่าคุณครูคิดว่าสิ่งเหล่านี้ต้องอยู่ในใจของเด็กๆอยู่แล้วนะคะ ทรงพระราชสมภพตรงนี้เด็กๆไม่ต้องเขียนนะ ในวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 นะคะเป็นวันจันทร์ ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับพระองค์ที่ 3 ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับ สมเด็จย่าก็คือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ ในช่วงแรกพระองค์ได้ศึกษาที่ โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยและประเทศ สวิตเซอร์แลนด์ต่างประเทศเพราะว่าในช่วงนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากมาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยพระองค์ก็ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ศึกษาที่นั่น พร้อมกับ พระ เชษฐา ก็คือรัชกาลที่ 8 และ สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาก็อยู่ที่นี่นะคะ เมื่อรัชกาลที่ 8 สิ้นพระชน นะคะรัชกาลที่ 8 สิ้นพระชนพระองค์ก็ทรงขึ้นครองราชย์ ในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 จนถึงปัจจุบันก็ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานแล้วก็มีพระชนมายุมากที่สุดในโลกนะคะ พระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์หญิงสิริกิติ์กิติยากร นะคะในช่วง วันที่ 28 เมษายน ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดา 4 พระองค์ นะพระราชโอรสพระราชธิดา 4 พระองค์ ด้วยกัน จำได้ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย ไหนใครจำได้บ้างทุกพระองค์เลย จำไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิ้มอย่างเดียวเอาพระองค์แรกมาดูพระองค์แรกTo be number one ใช่ไหม จำได้แล้ว ทรงมีพระนามว่าอะไรคะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะที่เราเรียกกันทูลกระหม่อมหญิงทูลกระหม่อมหญิงทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีนะคะเป็นพระองค์ที่หนึ่งนะคะต่อไปพระองค์ที่สอง พร้อมๆกัน1 2 3สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร แล้วก็พระองค์ก็มีพระโอรสคือ พระองค์ทีปังกรรัศมีโชติ มีสามพระองค์เลยใช่ไหมคะมีสามพระองค์ เอาละต้องไปดูแล้วว่ามีพระองค์ไหนบ้างนะพระราชโอรสอะ กับพระราชโอรสพระราชธิดาต่อไป ใครเอ่ย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนะหนึ่งพระองค์นะอีกหนึ่งพระองค์สุดท้ายลำดับสุดท้าย ก็คือ เจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ใครเอ่ยไม่ได้อีกแล้วเด็กๆต้องไปทบทวนนะคะทบทวน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เอาละนะฝากไปนะคะพระราชโอรสพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีสี่พระองค์เด็กๆต้องไปหานามพระนามของท่านให้ได้ต่อไปพระราชกรณียกิจ ไหนให้เด็กๆบอกดีกว่า คนละหนึ่งคำตอบพระราชกรณียกิจพระองค์ทรง ทำอะไรบ้างนะเริ่มที่ใครดี เริ่มที่สุทน เอาละ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านที่เราเห็นที่เรารู้ที่เราสัมผัสได้อ้าวลองสิ
กังหันน้ำชัยพัฒนา
กังหันน้ำชัยพัฒนา ทำเพื่ออะไร
เพื่อผลิตน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำสะอาดครับ
อ๋อผลิตน้ำเสียให้เป็นน้ำสะอาดเพื่อนบอก
ฝนหลวงครับ
ฝนหลวง อย่าคิดนาน
ทฤษฎีใหม่ครับ
พระสถิตฮะ
ทฤษฎีใหม่
ทฤษฎีใหม่ต่อไปภูตะวัน อะไรนะ โครงการ ตามพระราชดำริช่างหัวมัน ทำอะไรที่นั่นมีอะไร เขาทำอะไร มีมัน มีมัน นี่ตอบแบบรู้หรือไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลยนะเป็นเรื่องของการทดลองในเรื่องของการเกษตรนะคะแบบปลูกพืชแบบตรงนั้นเป็นที่แห้งแล้งทำยังไงจะให้มีผลผลิตเยอะแยะมากมายเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนต่อไป
กังหันลมค่ะ
กังหันลมกังหันลม กังหันลมคืออะไร มีแต่กังหันน้ำชัยพัฒนา กังหันลมที่ผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเหรอคะ อันนั้นเป็นของใคร ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะเพียงแต่เอาไปตั้งไว้ที่โครงการนะคะเอาปานทอง โครงการแก้มลิงเก็บอะไรไว้แก้มลิง เก็บอะไรไว้แก้มลิงเก็บอะไรคะ เก็บน้ำเวลาน้ำท่วมใช่ไหมเอามาใส่ในแก้มลิงไว้ ใช่แก้มลิงจริงหรือเปล่า นะเอาต่อไป
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ
โอ้เก่งมากเลยดูข่าวทุกวันเลยใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นกันเอาละลองไปดูในสไลด์ของคุณครูนะ ลองไปดูเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะการเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎร ถามสารทุกข์สุขดิบนะ เห็นไหมลำบากไหมคะ ลำบากที่เขาบอกว่าพระองค์ทรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะเป็นแบบนี้ นี่ชาวเขาขึ้นไป ข้างบน อันนี้ด้านการอะไรคะ ด้านการศึกษา ที่กำลังทำอยู่นี่แหละด้านการศึกษา ต่อไป นี่ก็ด้านการศึกษาเหมือนกัน แล้วก็ เสด็จไปทุกที่ที่มีความแห้งแล้งทุรกันดารที่มีปัญหา นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นบุญของคนไทยเป็นบุญของพวกเราทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินที่มีพระมหากษัตริย์ อย่างในหลวงของเรานะคะก็ถือว่าเป็นพระองค์เป็นผู้ที่มีพระมหากรุณาธิคุณ ให้กับปวงชนชาวไทยทุกคน แล้วก็เป็นที่สรรเสริญของคนทั่วโลกนะคะ เมื่อกี้คุณครูได้ค้างไว้เพลงพ่อแห่งแผ่นดิน นะคะ ตอนนี้ เราจะร่วมร้องกันเป็นช่วงสุดท้ายของชั่วโมงนี้นะคะ เอาละนะตั้งใจนิดนึง รอแป๊บนึง พร้อมๆกันเลยนะคะ คุณครูก็พร้อมแล้ว
ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้อง
<laughs> ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ที่สุดของที่สุดแล้วนะคะสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือในเรื่องของพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านที่ทรงมีพระเมตตาพระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยแล้วก็แผ่ไปถึงชาวต่างชาติด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องการให้เด็กๆของคุณครูทุกคนไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนก็ตามอยู่จังหวัดไหนก็ตามได้ไปร่วม ในพิธีเทิดพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอาละค่ะวันนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีกันแล้วกันสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ